วันนี้มา wrap up กระบวนการสร้างบอนไซไม้กลืนหินที่เพื่อนๆหลายคนให้ความสนใจนะครับว่าสร้างแบบไหนนะ แบบนี้สวยงามแบบนี้สามารถทำได้ไหมนะครับ เราต้องหาต้นไม้ที่มีลำต้นที่ยาวๆก่อน แล้วก็ไปหาหินนะครับที่เราต้องการที่จะนำมากลืนนะอาจจะไปหาซื้อหินก็ได้ หรือจะหาในพื้นที่ตัวเองก็ได้แต่ถ้านะครับหินมีความแกร่งเนี่ยเราใช้หัวเจียเราก็ต้องหล่อด้วยน้ำด้วยเพื่อลดความร้อนของเขานะครับนำต้นไม้ของเราเนี่ยไปเข้าตามรูปทรงที่เราเจียรูไว้นะถ้ารูไหนเนี่ยเขาจะดีดออกเราใช้โฟมในการยึดเขาไว้แบบนี้เพื่อดันเขาให้อยู่ในรูให้ได้นะครับ เวลานานวันเข้าไปเนี่ยนะเขาจะโตแล้วก็กลืนเข้าไปกับหินแบบนี้เลยครับยิ่งอายุเขาเยอะเนี่ย ลำต้นเขาก็จะกลืนเข้าไปยิ่งต้นเอมเนี่ยจะกลืนดีมากเลยนะครับหัวเจียก็ประมาณเนี่ยครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะครับหินกับหัวเจียนะหรือหินที่มีความบางนะครับไม่ได้แข็งแกร่งมากเราไม่ต้องหล่อด้วยน้ำก็ได้นะก็สามารถที่จะเจียได้ง่ายๆแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของหินนะครับสำหรับต้นไม้ที่เลี้ยงนะครับเป็นบอนไซกลืนหินก็จะให้ความสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ